โรคไทรอยด์นี่เราเป็นมานานเท่าไหร่ละจ๊ะ
เป็นมานานและเจ้า แต่ว่ามันเหนื่อยแล้วก็มือชามันเจ็บโหนิดๆเนี่ยก็ไปหาหมอหมอบอกว่าคือผ่าเบิ้นคือผ่าอย่างเดียวอะถ้าผ่าแล้วตายไปไผจะเลี้ยงลูก
อ้าว
เรียนเพจเรื่อยๆเรื่อยๆก็เห็นเปิ้นโฆษณาลงแล้วก็เตรียมตัดสินใจว่าลองซื้อกินดูอ่ะ
อืม กินไปกี่กระปุกคะเราถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ห้าเจ้า
อาการมือชายังมีอยู่ไหมจ๊ะตอนนี้
ลดลงหน่อย
ลดลง
เจ้า
นะก็คือตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วก็ยังก็ก็คือไปทำงานได้เหมือนเดิมแล้ว
ดีขึ้น เจ้าซื้อลองกินดูเนาะ
อืม อืม
เราก็กินแล้วดีขึ้นเราบอกว่าเฮ้ยมันหายแต้ๆแต่ว่าต้องกินไปเรื่อยๆเนาะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะชิวมาหาลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะเพราะว่าลูกค้านะคะมีอาการของโรคไทรอยด์ค่ะนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะมีลูกชายสองคนค่ะแล้วก็มีอาการของโรคไทรอยด์ด้วยนะคะลูกค้านะคะไม่อยากจะผ่านะคะเพราะว่ากลัวเสียชีวิตนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยนะคะว่ามีอาการของโรคอย่างไรบ้างนะคะและเมื่อทานตัว Balance ยูคอนะคะอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวอายุแล้วก็อาชีพตอนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่องวยเจ้า
ค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณพี่
สามสิบสามแล้วเจ้า
จ้าตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
ทำงานก่อสร้างเจ้า
จ้าโรคไทรอยด์นี่เราเป็นมานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เป็นมานานแล้วเจ้าเนี่ย
อืมตอนแรกเลยเอ่ออาการมันเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็มีเหนื่อยนิดๆแล้วก็มือชา
มือชานะเหงื่อไหลเยอะไหม
เจ้า เยอะเจ้า
อืมนอนหลับไหมตอนที่เราเป็นแรกๆอือหือ
รับอยู่นะ แต่ว่ามันเหนื่อยแล้วก็มือชามีมันมันเจ็บโหนิดๆเนี่ย
เจ็บหัวด้วย
เจ้าเจ็บโหเลย
นะคะ แล้วตอนนั้นคือมันทนไม่ไหวแล้วเหรอเราถึงไปหาคุณหมอ
เจ้าก็ไปหาหมอหมอบอกว่าคือผ่า
หมอให้ผ่าเลย
เจ้าแต่มาเปิ้นคือยาอย่างกินสักอย่างนะเปิ้นคือผ่าอย่างเดียวอะ
อ้าว ไม่ให้ยามากินเลยเหรอคะอืม
ไม่เจ้าเปิ้นตรวจแล้วก็เปิ้นคือผ่าอย่างเดียวอะ
อืม ตอนนั้นก้อนที่คอตรงเนี้ยโตหรือยังคะ
มันก็โตกว่านี้เจ้า
อ๋อเราสังเกตได้ว่ามันโตแล้วก็เลยไปหาหมอแล้วมันส่งผลกระทบต่อการทำงานยังไงบ้างคะ
เจ้า มีเหนื่อยเหนื่อยนั่นนะ
อืมใช่เพราะบอกว่าเราต้องออกออกไปทำงานก่อสร้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องหยุดงานไหมคะเพราะว่าเราก็ไม่กล้าหยุดเนาะเพราะว่าถ้าถ้าหยุดค่าแรงเราก็จะไม่ได้ถูกไหม
<laughs> แต่ก็เจ็บ เจ้า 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 เจ้า
แล้วเราก็มีลูกด้วยนะให้ผ่าก็ไม่กล้าผ่าอีก
เจ้า <laughs>
ไม่กล้าผ่ากลัว
เฮาเฮาอยากผ่านะแต่พี่สาวมันคือผ่า
อ๋อพี่สาวไม่ให้ผ่า
<laughs> เจ้าเฮาคือมันหายไงตัวเฮาเฮาอยากผ่าแต่พี่สาวบอกว่าถ้าผ่าแล้วตายไปไผจะเลี้ยงลูกเอง
เนาะ อืม <laughs> นะถ้าเสียชีวิตไปใครจะเลี้ยงลูก
<laughs> สงสารลูก <laughs> อืม
อืมนะคะทีนี้ยังไงเป็นไงมาไงคะเราเราถึง
เนี่ยก็เรียนเพจเรื่อยๆเรื่อยๆก็เห็นเปิ้นโฆษณาลงแล้วก็เจ้าบอกว่าเตรียมตัดสินใจว่าลองซื้อกินดูอ่ะ
อืม
ลองซื้อทานดู
อืม ทำไมเราถึงเชื่อว่าตัว Balance ยูคอเนี่ยจะช่วยเราได้ทำไมเราถึงเชื่อตอนนั้น
ก็เปิ้นโฆษณาลงมันเยอะไงบางคนก็ใช้เวลาหกเดือนเนี่ย
อืม
มันถึงได้หา
แล้วราคาเรื่องราคาเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจของเราไหมเพราะว่าคิดว่ามันแพงไหม
<laughs> ไม่คิดละคือมันหายอย่างเดียว
ตอนนั้นไม่คิดแล้ว
<laughs> ไม่คิดละ
คือแบบว่าเราอยากหายแล้ว
เจ้าอยากคือมันหายอย่างเดียว
ตอนแรกสั่งมากี่กระปุกคะ
สามเจ้า
ตอนแรกสั่งมาสามกระปุกเลยนะคะ
สามแล้วก็เหวี่ยงพี่สาวไปกระปุกหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ไปซื้อแหมสามกระปุก
ทำไมถึงแบ่งพี่สาวพี่สาวมีอาการของโรคไหม
พี่สาวก็เป็นอย่างเจ้านะ
อ๋อพี่สาวก็เป็นเหมือนกันกินไปกี่กระปุกคะเราถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ห้าเจ้า
อ๋อห้ากระปุกทานช่วงไหนบ้างจ๊ะ
ห้ากระปุก ตอนเช้าตอนแลงเนี่ย
ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
เจ้า
ทานไปห้ากระปุกเราถึงรู้สึกว่ามันเล็กลง
เจ้า เจ้า
ตอนแรกมันมันใหญ่เท่าไหร่นะคะ ใหญ่
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มเล็กลงแล้ว
เดิมละ
อาการมือชายังมีอยู่ไหมจ๊ะตอนนี้
ลดลงหน่อย
ลดลง
เจ้า
นะคะก็คือตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วก็ยังก็ก็คือไปทำงานได้เหมือนเดิมแล้ว
ดีขึ้น เจ้า
เต็มสิบคะแนนให้ Balance ยูคอกี่คะแนนดีตอนนี้ที่ทำให้เราอาการดีขึ้น
สิบคะแนนนะ
อ่าให้สิบคะแนนเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเผื่อคนที่เขามาดูคลิปนี้อยู่เหมือนกับเราเนี่ยกำลังนั่งถ่ายอยู่เลยแล้วเขามีอาการเดียวกับเราเลยเป็นไทรอยด์แบบคอโตไม่แบบมือชาเลยดูคลิปนี้อยู่มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมให้ฝากบอกเป็นภาษาเหนือเลยภาษาที่เราถนัดเลยอยากฝากบอกอะไรกับเขาไหมคะอืม
<laughs> ซื้อลองกินรู้เนาะ หายแบบเฮา <laughs> เฮาก็กินแล้วดีขึ้นเฮาบอกว่ามันหายแต่ๆแล้วว่าต้องกินไปเรื่อยๆเนาะ
อืม โอเค
<laughs>
ได้ค่ะก็
แค่นี้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้
เจ้า
Balance ยูคอได้ดูแลสุขภาพนะคะวันนี้นะคะชิวก็เลยเอา Balance ยูคอนะคะมามอบให้อีกสามกระปุกเลยนะคะ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ได้ดูแลสุขภาพต่อไปนานๆเลยนะคะขอบคุณนะคะก็สำหรับใครนะคะที่เป็นโรคไทรอยด์นะคะแล้วดูคลิปนี้อยู่นะคะอยากจะหายนะคะแบบคุณพี่ท่านนี้นะคะก็สั่งซื้อได้นะคะที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยเพราะ
เจ้า
Balance ยูคอนะคะมีสารสกัดทั้งหมดนะคะสิบสามชนิดจากสมุนไพรเข้มข้นนะคะที่จะไปช่วยนะคะเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็ติดตามได้นะคะที่คลิปนะคะทุกแพลตฟอร์มของ Balance Brand นะคะฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดค่ะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะสำหรับวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย